สวัสดีครับผม นี่ก็ลงบ่อครับ งานแรกของปี โอ้ องค์เย็นนี่มาปิดฝากระโปรงดีๆเนาะ ฝาข้างถอดออกครับ <laughs> วันนั้นลืมปิด ทีนี้มันฟาดกับรถสิบล้อ ก็เลยคดนิดนึงนะครับ ล้างแล้วก็จะใสๆหน่อยครับ ล้างใหม่แล้ว มีแต่ขับ ไม่มีใครล้าง จากเขตรายละ 20 ปี เจ้าคุณโป อดีตที่ยังมีลมหายใจ เพราะว่าไม่มีตังค์ซื้อใหม่ครับ ตักใครตักเองครับ ตาเอไปซ่อมดำเสียเนาะ ตาเอนี่เนาะ เอาหวดหัวรถเจ้าของไป สายพานแอร์ยังไม่ได้ตึงเลยครับ รีบจัด ต้องได้เปลี่ยนแล้วแหละสายพานแอร์ นี่คันเดียวครับ แต่เอยังไม่มาวันนี้ ไปไหนก็ไม่รู้ บอกไปซ่อมสายดำพี่น้อง สายดำแตกวันนั้นน่ะ ดำร่วง ได้เย็บสี่เข็มเลยตาเอ อันตรายครับ อ๋อ เห็นไหมเนาะ หะใบงาไหม้ไปเนาะ เตะกระจกคุณเด้อลูกพี่เอ้ย โอ้ย กระสิบเขียวดีๆ ก็ค่อยย่างตั้งรถเนาะ เอา บูไป โอ้ย คอรถลายกันละ มันบีดกระจกวันนี้ โอ้ย มันขาดตรงไหนเนาะ พุ่น หมุนไป อันนี้สิแต่งดีๆ แล้วค่อยอันนั้น ก็ประมาณนี้ครับผม